ห้าโรคเมื่อคุณอ้วนลงพุง พนักงานออฟฟิศเสี่ยงที่จะอ้วนลงพุงจากการทานอาหารจำพวกแป้งน้ำตาล แล้วก็ไขมันทรานส์นะคะ และไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ คำว่าอ้วนลงพุง ผู้ชายรอบเอวมากกว่า เก้าสิบเซนติเมตร ผู้หญิงมากกว่า แปดสิบเซนติเมตรค่ะ ห้าโรคนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง เบาหวาน สอง ไขมันพอกตับ สาม โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ สี่ ความดันโลหิตสูง ห้า ไตเสื่อม เพื่อนๆท่านไหนรอบเอวเกิน มีอ้วนลงพุง ไปตรวจคัดกรองโรคเหล่านี้นะคะ และ ห้า วิธีปรับอาหารเพื่อไม่ให้อ้วนลงพุงนะคะ หนึ่ง เลือกทานข้าวแป้งไม่ขัดสี สอง ทานผักใบโดยเฉพาะผักใบเขียวให้มากขึ้น สาม เลือกทานผลไม้หวานน้อย สี่ ทานอาหารแบบต้มนึ่งมากกว่าการผัดและทอดค่ะ ห้า ดื่มน้ำให้เพียงพอ แปดถึงสิบสอง แก้วต่อวันค่ะ